เรากำลังจะเดินทางเข้ายูฟูอินได้รถเป็นที่เรียบร้อยแล้วคนขับนะคะ
เดินทาง
รถเป็นยังไงบ้างยีแชมป์
ดีดีดีคืออยู่
รถคือ
อ๋อสไลด์ขวา
ดูไฟเลี้ยวด้วยนะ
Turn slight right.
ระวังไฟแดง
Then,
ตรงไปค่ะ
in 300 meters, the toll gate is
อ๋อขึ้นโทเวย์
ahead.
ขึ้น
ขึ้น
ขึ้นค่ะ
ออกขวาไปเลย
นี่ GPS ของเรา
ขึ้นไปเลยใช่
Turn slight right.
นี่มันเป็นรูปอ่ะ
อ๋อ
นะ
เออใช่ป่ะดู
มันเป็นรูปอย่างเงี้ย
The toll gate is ahead.
มันมีเขียน
เราเข้า ETC ได้เลยนะคะเพราะเรามี ETC card
620 yen for the toll road.
นี่ International อะไรวะ Airport เหรอ ไม่ใช่เหรอ International อะไรวะ
ใช่ป่ะ นี่สนามบินป่ะ
อะไรวะ
International อะไรก็ไม่รู้
เป็นที่ขายของเหรอ
น่าจะสนามบินนะ
ไม่น่าใช่นะคะอ๋อไม่รู้เหมือนกันน่าจะสนามบินนะ
ใช่ไหม
โอเคผ่าน
เห็นไหม ETC มันพองี้ปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นให้เราเลยนี่แชมป์เราได้โตโยต้าอะไรอะ
เนี่ย นาโต มิซูมิโตโยต้าลูมี่
In 1.0
โตโยต้าลู มี่
ใช
kilometers, keep straight.
่
ใหญ่พอเนาะข้างหลังเก็บกระเป๋าได้กี่ใบ
ใหญ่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 คิดว่าใหญ่พอๆกับคิวป่ะ
ไม่แต่ข้างหลังมันเยอะมากเลยนะอันนี้ขนาดสไลด์เบาะแบบสไลด์เบาะเพื่อเก็บกระเป๋าแล้วนะ
ข้างหลังใหญ่ อะไรบอกเก็บกระเป๋าใบใหญ่ได้สองใบ เออเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้สองใบเลย
รถความกว้างของรถนะดูขา
สบาย
อะ
สบาย
สบายข้างหลังเก็บกระเป๋าได้ใหญ่ๆ 2ใบ
สบาย แต่เสียตรงนี้มาเบาะไม่มีที่
สนามบินแล้วเนี่ยไอเนี่ยมันเป็นที่หมวดการบิน
ไม่มีเบาะให้เรา
ฮะ นี่นะคะเนี่ยคือแบบกว้างมาก
มันไม่มีเบาะให้เราตรง
กว้างมากกว้างมาก
ไม่มีที่ พำนักหลังถ้าทำเป็นเนี่ยโต๊ะตัวนึงก่อนนะ
กว้างมาก
พาชอบพูดใส่อย่างเดียวเลย
ครับ ไม่ใช่
ข้างหน้าก็กว้าง
ไอโอโนโจ
เฮ้ย
นะมันบอกให้ไปมิซูมิ
เค
นี่คือเวลามีป้ายบอกทางบนทางด่วนมันก็จะบอก
Keep straight.
ตัวอย่างป้ายให้เลย
Then, take the Urban Expressway.
คือมันจะบอกเลยว่าเลี้ยวซ้ายตรงไปเตรียมชิดฝั่งไหนฝั่งไหนอย่างเงี้ย
แล้วป้ายมันจะบอกเป๊ะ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 เลยนะ
เนี่ย มันเป๊ะมากเลยอะ คนจะมาขับไม่ต้องห่วงนะคะ มันง่ายมากดูวิวแต่วันนี้ขมุกขมัวนิดนึง
วันนี้เมฆเยอะวันนี้หนาวด้วยเนี่ย5 องศา
วันนี้หนาวมาก สบายสบายเรา
เดี๋ยวถ้าขับไม่ได้จะให้พรขับต่อ
<laughs> นี่ดูทางแล้วคือแบบมันบอกดีมากไม่ต้องกลัวเลย
<laughs>
In 5.0 kilometers, keep straight.
อ่า
เห็นไหมพอผิดเลนนิดนึงมันจะดังติ๊ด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 
คอม
โอเค parking
Parking ของ
คนเยอะมากรถเยอะมาก
ชอบฮอนด้าเขามากเลย
ไม่รู้มีของกินอะไรบ้าง
ดูดิรถ
เอาแวะเข้าไปดู
ป้าดูมอไซค์ ไม่มีไฟ
อ๋อนี่ ล็อก
หมดปัญหาของการเปิดประตูแล้วป๊าเอาลงเดี๋ยวจะเอาลงไปป๊าลงไป
ไม่เอาบอกไปไม่เอาบอกไป ครับ
นี่รถเรา น่ารักจิ้มลิ้มมาก น่ารักจิ้มลิ้มมาก
ไม่ใส่ลมอ่ะไม่ใส่หมวก
นี่ค่ะน่ารักจิ้มลิ้มมาก
บอก ไหม
รู้แล้วนี่รถเรา หวยที่ออก <laughs> ขนาดกระทัดรัดค่ะดีเยี่ยมเยี่ยม ค่ะ หนาวไหม <laughs> แต่ละคน
หนาวกว่าเขาแล้วอีก
นี่ นี่ชีวิตไม่มีอะไร ลืมอยู่อย่างเดียวลืมแต่แว่น
ฮ่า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 
จุดพักรถที่หนึ่งไม่ใหญ่มากแต่ก็โอเค
อากาศดี ใช้ได้
ไปดูกันว่ามีอะไรกินบ้าง
ไม่ใช่
มันเหมือนเป็นก่อนจะเข้าปีใหม่อ่ะ
นี่ก่อน
คนเยอะมาก
นี่ก่อน
ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
ร้อนร้อน ไป
เฮ้ยหนาวจริงว่ะวันนี้
หนาวหนาว เอาทุกมันทุกวัน
เป็นไงวะยายแชมป์
ฮะ
อันนี้คือจุดพักรถอะไรชิยาม่าหรือเปล่า
ชื่ออะไรอะ
เนี่ยใช่ไหม
ชิยามะ
ดูของกิน
ชิยามะ ของกินเกี๊ยวทอด เกี๊ยวทอดขนมจีน ดูดิ มีของกินมีขนมจีนเกี๊ยวเนี่ย ดูดิอันนี้น่ากิน
นี่ผมที่เขาทำเลย
มันเป็น
1,300 บาท
นี่ตรงนี้ก็มีร้านอาหาร ไป
ไปไกด์พาหน่อย
โอ้โห
ไอติมไหมยายแชมป์
มีติมมีซาลาเปามีเครปเย็นนะ
<laughs> ไอติมไหมยายแชมป์
เออให้ดูถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆโอ้นี่
นี่ซาลาเปาอันนี้ซาลาเปา เฮ้ยนี่ไง เนื้อทอดย่าง
เออ
น่ากินนะเว้ย
เขากินเป็นไม้แต่เขาไม่มีข้าวใช่ไหม
เบอร์สอง ไม่มีข้าวไม่มีข้าว
ไป
แล้วก็
เดี๋ยวข้าวเหนียวไม่มีนะ
ร้านนี้ก็มี ร้านนี้เขาขายเป็น อะไรวะ เป็นเหมือนปลาทอดอะขนมปังปลา
อ๋อขนมปังปลาไงที่
ขนมปังปลา
แต่คนกินเยอะขนาดนี้มันต้องอร่อยแน่ๆเลย
จริงๆบ้านเราอะใครจะมาทำญี่ปุ่นทำธุรกิจข้าวเหนียวปิ้ง
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
แม่งไม่มีแล้วแม่งจริงๆถ้ามีคนยังกินเยอะแน่
<laughs> ต้องมีข้าวเหนียวด้วยนะ
นี่อันนี้ เนี่ย ขนาดตัวอย่างแม่งยังเหมือนของจริงเลยดู
เอออันใหญ่เท่ากันเลยเนาะ
อันนี้ตัวอย่างอันนี้ของจริงใหญ่เท่ากัน นะ
เอาไหม
นี่ไก่คาราเกะ
ไปเข้าไปหาข้าวกินนะ
นะเฮ้ยส่วนใหญ่เป็นซาลาเปาอ่ะนะ โอ้ซาลาเปาน่ากินว่ะ เปาเป็นร้านใหญ่ร้านนึงร้านเปาก็ทำโชว์ดิ ทำโชว์ดูทำแป้งขนมปังโชว์
มันไม่ใช่ซาลาเปา
มาทาน้ำมัน
มันเหมือนขนมปังอบ
ดูนี่เอาก้อนมาวางเอาก้อนมาวางเอาก้อนมาวางปึ๊บปึ๊บแล้วก็ไปย่างเด้
อ่า
เอาไปย่างเด้
380
ไปเราเข้าไปข้างในกัน
โอเคเอาข้างใน
เนี่ย
ร้านกาแฟก็มีดูเตอร์ ว่าโดเตอร์ป่ะ
ไม่แน่ใจ
เป็นร้านกาแฟที่เป็นแฟรนไชส์ที่เยอะที่สุดถ้าเป็นประเทศไทยน่าจะเป็นอเมซอน แล้วโดเตอร์
ขนาดนั้นเลยเหรอเฮียแชมป์
จริงๆโรเตอร์เยอะ ดูดิขนาดตามศูนย์เราเขาจะมีเครื่อง AED เลย
คืออะไรอ่ะ
เครื่องปั๊มหัวใจเลยไง ฉุกเฉินอ่ะช่วยผู้ป่วยอ่ะ
อะไรอ๋อ
อ๋อ
ไอ้พวกชุดไอ้หัวใจโรคหัวใจ
ดูร้านอาหารข้างใน ดูร้านอาหารเพียบดูคนกินเพียบ
แล้วเราไปดูดีกว่าว่ามีอะไรกินบ้าง
ยังไม่ใช่ปั๊มนะแค่จุด
ไม่ใช่จุดพักรถใหญ่
เป็นจุดพักรถเล็กๆนะ อ่ะหาอะไรกินแล้วไป มีอะไรกิน อันนี้คือเวลากินอะไรเสร็จปุ๊บเอาจานชามมาวางไว้ return and tray
ค่ะ Return tray here
มีคนล้างถ้วยล้างแก้วล้างถาด ราเมงอีกไหม
No
ต้องล้างอะไรอีกไหม
<laughs>
เปิดติดมือ เปิด
อันนี้ยังไม่เปิด
บังคับแล้วไม่กินข้างนอกอันนี้คือร้านไหนฝากตัว
หมดแล้วค่ะ
เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วเนี่ย
ของกินมีเท่านี้ เดี๋ยวเราดูคิดก่อนว่าจะเอายังไง ตอนเห็นเขากินนี่เขากินแฮมเบอร์เกอร์กันอะเหมือนที่นี่มี KFC หรือยังไงไม่แน่ใจ
เออเนี่ยโรเทเลียนั่นไงลอตเทเลียนั่นไง
อ๋อ
ลอตเทเลีย
อันนี้ก็คือจุดของฝาก อันนี้เป็นเหมือนไข่ปลาที่เราเคยเห็นในรีวิวอะ ที่เขากินกันอะ คนซื้อเยอะมากเลย สงสัยจะเด็ดทีเดียว
มันมีไฟล์อะไรออกมาด้วย
เพราะมันมีแอป มันเอาไอ้นั้นสกรีนไง
ผมก็มีแต่ไม่รู้ล็อกอยู่ตรงนี้
เอาเลือกเลย หยิบมาอย่างละหนึ่งพอได้หรือยัง
ปอนให้ปอนเป็นคนสุ่ม ให้ปอนเป็นคนสุ่ม
ได้สีอะไรมาบ้าง
สีที่มันน่าจะอร่อย
เอาสามเหลี่ยมด้วย
เอาสามเหลี่ยมสีอะไรดีวะแชมป์สีฟ้า
สามเหลี่ยมสุ่มมาเลย
อ่ะสีเขียว
สีเขียว
สีแดง
สีแดง
สาหร่ายปะ
สีชมพู
อันนั้นน่าจะเป็นบ๊วยป่ะพี่สอน
เออบวยไม่เอาพี่
อันนี้น่าจะเป็นอะไร
อันนี้เมื่อกี้สีอะไร สีเขียว เออ อันนี้มาไปงั้นอ่ะ อันนี้แหละไป
สี่อัน
เออสีอันเดาไม่รู้
อันนี้เอาไหม
ไม่เอา
เอ้าฟ้าไปไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไปเราเดี๋ยวหาจ่ายตังค์เอาอะไรเพิ่มไหม เอาอะไรเพิ่มไหม
เดี๋ยวพี่จะไปเข้าห้องน้ำ
โอเค
เราเจอกันตรงร้านซาลาเปาร้านขนมจีบ
โอเคบาย มื้อเช้าของเรา อันที่หนึ่ง อันนี้คืออะไรอ่ะ
หมูย่างอะไรสักอย่าง
หมูย่างคอหมูย่างไม่สามชั้นย่าง
กี่บาท
350
370 เยน
ซื้อหมูได้กิโลหนึ่งแล้วนะบ้านเรา <laughs>
มันมีชาเขียวร้อน
เฮ้ยไม่ถึงร้อน
อันนี้ปะ
ใครจะเอาชาเขียวร้อน
และนี่คืออะไร
ชาเขียวร้อน
อันนี้คืออะไรวะเหมือนเกี๊ยวซ่า
จะเอาเย็นจะเอาร้อน
แล้วก็ข้าวสี่ก้อนตอนแรกก็จะซื้อไปกิน
เหมือนเกี๊ยวซ่า ฮะ
ร้อน
บนรถ
อะไร
ก็ได้ของมัน
ไม่จะเอาเย็นว่า
เอามาโลดเอามาโลดเอามาสุ่มมาอย่างละสอง
ตอนแร กจะซื้อไปกินบนรถค่ะได้ข้าวมาสี่ห่อเดินไปเดินมามันงอกกลับมาเป็นอาหารทั้งหมดบนโต๊ะ
แล้วข้าวไม่มีออกข้าว
เยอะแยะมากมายกันเลยมื้อนี้ของเรา
อันนี้คือ
อันนี้ 350 เยนอันนี้350 เยนอันนี้อะไร
อันนี้ 400 470 450
480
450
370
ใช่เหรอ
ใช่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 
และอันนี้
อันนี้
850เป็นคาราเกะ 8 ชิ้น
เหรอ 850 เหรอ
850 อันนี้ก็ก้อนละ100นิดหน่อยไม่แพงมาก
เออ ก็นี่ละ100 เยน
ก็100 เยน
อันนี้ก็
อันนี้เท่าไหร่วะอันนี้
600
652 เยน
มันเหมือนขนมจีบไหม
ว่ามันเหมือน ขนมจีบทอดมากกว่านะ
เอออะไรอ่ะไปลุย
อันนี้คืออาหารเป็นเหมือนเสมือนกล่องสุ่มนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่า <laughs>
เป็นอะไรอ่านไม่ออก
ไม่มีภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก
สุ่มกันมา
ก็คือเป็นการสุ่มเอาว่าใครจะได้รสอะไรแล้วต้องรับผิดชอบกินกันให้หมดนะครับ <laughs> แต่ไอพรเอาอันนี้เพราะว่าเห็นหมูแล้วจะเย็น
อ้าว จองเลยจองกัน จองกันเลย
กูเอานี้เว้ย
จะบอกนั้น
นี่เอานี้เว้ยดู
ค่ะ เดี๋ยวข้าให้ป๊าป๊าเลือกก่อน
เอานี้
อันนี้น้ำเปล่า
ป๊าป๊าเลือกป๊าป๊าจะเอาอะไร
มาเลือก แล้วมาเอานี้ละ
อะไร
เนี่ยป๊าป๊าเลือก
ไม่มีให้เลือกนี่
กล่องสุ่ม
เนี่ยสองอันเหลือสองอันมันสุ่มเอาจะเอาอันไหนเอา เขียวเหรอ
อันนี้ของข้าอ้าว
โอเค
แกะ
แกะ
กันเลย
เลย
เอาใส่ก่อนรุ่นเลย
ไม่สนได้หมด
อ๋อ
อันนี้ก็สุ่มนะเหมือนไม่แน่ใจว่าข้างในมันจะมีอะไรอ่ะ
แกะวิธีแกะนะครับมันจะมีตัวเลขเอ้านี่นี่ได้แล้วเฮ้ยมันแกะต้องแกะรอบเว้ยแล้วมันจะรอบเลย
นี่
ให้ออกให้ออกคือไม่ให้ออกกินแค่ขั้นเดียวพอ เหลือให้อันเดียวพอ
ไม่ได้พลาสติกมันจะติดหรอปะต้องเอาออกหมด ไม่งั้นตอนกัดมันจะติดพลาสติก
งั้นกินก่อนนะครับ หวานเอาพรกิน
ใช่
พรบอกกลุ่มแล้วพรเห็นหมูแล้วไง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่ไงแชมป์ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ไก่หรือเปล่า
ไม่ใช่นี่มันหอ
เฮ้ยแต่มันร้อนๆไม่มีในประเทศไทยไงเออมันเย็นนะข้าวเหนียวหมูปิ้งร้อนๆในประเทศไทยไม่มี
มันเย็นอ่ะ
ทำไม้ละ100 เยนนะมึง ไม่ทำไม้ละ100 เยนเฮ้ยอยู่นี่มันขายไม้ละ300แค่นี้ไม้ละ300กว่า400 เยนมึงขายไม้ละ2 เยน มึงขายไม้ละ200 เยนเป็นเงินไทยไม้ละ60 บาทอยู่เมืองไทยได้ขายไม้ละ10 บาทเพิ่มมูลค่า6 เท่าตัว
นี่มาเที่ยวหรือมาหาธุรกิจ
เอามามองธุรกิจอันนี้จะกินแล้วนะ
พลาสติกมันไม่เหมือนไม่เหมือน
อะไรอ่ะ
แซลมอน
แซลมอนเว้ย
จริงปะ
จริงเว้ย
สีอะไรอ่ะพี่จะว่าสีอะไรอ่ะ
กูบอกแล้วสีแดงต้องเป็นแซลมอน
เฮ้ยแต่พลาสติกมันอยู่ข้างในได้วะ
เฮียแชมป์ เฮียแชมป์แกะให้ป๊าป๊าหน่อยดิ
ไม่พลาสติกนี่มาจากไหน
ป้าดึงอันหนึ่งมันไม่รอบป้าดึงไม่หมดไง
อ๋อ
อันหนึ่งต้องดึงแบบให้หมดนะ
ป๊าป๊าสรุปว่าจะได้กินไหมวันนี้
สงสัย ทีนี้
ถุงงอกหมดหรือยัง
แชมป์แกะให้ป๊าป๊าดิ
ไม่
เอามา
เฮ้ย
มันต้องแกะให้หมดไม่งั้นจะติดถุงพลาสติก
เอามา
มีอะไรอ๋อป๊าป๊าได้ข้าวกับสาหร่าย
บวยป่ะ
อันนี้ไม่คือไก่
บวยเลย
ป๊าได้ข้าวกับสาหร่าย อ่ะชิมชิม
อ่ะ กินกินกินเฮ้ยอันนี้อร่อย โอ้ชิ้นใหญ่นะมึง
ชิ้นมันใหญ่นะ
เออ800 เยนชิ้นใหญ่นะ
คุ้มนะอันเนี้ย
คือตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยไอเนี่ยคุ้มสุด อืม อร่อย
มึงอร่อยทุกอย่างอะตั้งแต่มาเนี่ยไม่มีอะไรที่ไม่อร่อย
มาก มันเหมือนไก่ทอดกระเทียมไก่ทอดกระเทียมบ้านเรา มันเป็นไก่ทอดงา
มือ ปะมือนึงก็ถืออีกมือนึงก็จิ้ม
คือก็กินที่มันกินอยู่
อร่อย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 
ชิ้นใหญ่วะ ชิ้นยังใหญ่
เต็มปากเต็มคำค่ะ
อร่อยครับ
เพราะเมืองไทยมันทำไม่ได้เพราะอะไร อยู่นี่มันคือมันมีน้ำฟรีมีที่นั่ง พนักงานเก็บของต้นทุนก็สูงนะ
ทนไม่ได้แล้ว
อืม
ไปกินดิหิว
แต่เขาอาศัยว่าเขามีซุปเปอร์มาร์เก็ตไว้ขายของไงเขาได้ขายของเขาจะยอมลงทุนพวกนี้
ไม่แต่ว่าจุดพักรถเขาทำดีไง
เออ
เขาทำดีไง โอเคไปกินข้าวกันแก๊บ
เฮ้ยเฮ้ย
หิมะตกหนาวมาก เส้นนี้แหละยายเชียวน้องเส้นเลย
ทริปนี้เจอหิมะอีกแล้วย่า
กล้อง ถ่ายวีดีโอ
ย่า
เอ้ยนี่
หิมะอีกแล้ว
เราท่ามกลางหิมะ นี่ดูถ่ายร้านค้าเลย
หิมะไหมเห็นหิมะไหม
ไม่เห็นหรอไม่ค่อยเห็น
ไม่ค่อยเห็นเหรอ
เป็นเล็กเนี่ยเล็ก
เห็นอยู่ยายแชมป์
ปล่อยเลย พักกับดูตอนนี้ โอ้ไม่แพงด้วย300 กว่าเยนเองด้วย
ไปเดินเข้าไปเดินเข้าไป
340เอง ตอนดูได้จะกินอะไรจะกินอะไร
ไปคือเข้าไปเดินเข้าไป
เอ็งอยากกินไหนนะดูมัน
เดินอ่ะไปไปเข้าไป
มันเจ็บเดี๋ยวก่อนรอมันเจ็บ
หนาวเดินเข้าไป หนาว
ไม่ใช่อะไรหรอก ข้างในแม่งอุ่น
โอ้
ไป
มาไปด้วยกัน
ไปทางไหนวะลงหรือว่าไปทางนี้กันก็ได้
ทางไหน
เนี่ยเดินลงไปแล้วไปทางนี้ก่อน
ไปไหน
เพราะว่าเดี๋ยวขากลับค่อยเดินลงไป
ไปนี่เหรอ
เนี่ยไปทางนี้
อ๋อ มันอ๋อกลับเส้น นี่สัญลักษณ์ของเขา
อะไร
เมืองเขามี ของน่ารักน่ารักเห็นนะ เมืองเขามีอะไรของน่ารักน่ารัก น่ารักน่ารักซึ่งมี โอ้ มาท่ามกลางซึ่งมีโปรยหิมะโปรยฝนเหมือนฝนตกแต่ก็เป็นเกล็ดหิมะเล็กๆเล็กๆซึ่งเพิ่ง ครั้งแรกวันแรกเลย ต้อนรับปีใหม่ Happy New Year
ยัง
ถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูป
มาเอามือมา
<laughs>
หมดแล้ว
เนี่ย เอาฟ้ายื่นไปยื่นไปข้างในข้างใน
นิ้วหายนะป้านิ้วหายนะ นิ้วหายนะป้า
แต่มันไม่กัดมือเรานะ
เหรอ
อ่ะลองดิเอาไหม
ไม่
ตัวอีกตัว
เดี๋ยวมือเพื่อน
อ่ะ
นึงอีกตัว
ขี้นะขี้หลัง
พี่สอน
อีกตัวอีกตัวอีกตัว
ไม่เอาพี่ไม่เอา
นะ
อีกตัวอีกตัว ตัวกี้ตัวไหนวะตัวนี้ตัวเล็กไม่เอาตัวใหญ่ตัวใหญ่
อืม
นี่ถ่ายหน่อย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 เอ้ยถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ปอระวังแหวนหายนะเว้ยให้แหวนหายต้องแหวน
ไม่แปล
หมดแล้ว
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงอ้วน
คนป้อนเยอะมากเลยอะ
เอาไม่ตัวเล็กไม่ได้กินได้
ก็ตัวเล็กเลย
ทำอะไรวะป้า
ตอนนี้กำลังกินเฟรนช์ฟรายแล้วก็มาดูทิวทัศน์ ซึ่งมีเขา มีหิมะปกคลุมนิดๆหน่อยๆ
ข้างบนนู้นคือแบบเป็นหิมะเลยนะน่ะ
หิมะ
เพราะว่าทำไมมันถึงหนาวคือถ้าบนเขานี่คือมีหิมะ เมื่อกี้หิมะก็ตกเนาะของเรา
ตอนมา ถึงครั้งแรกก็มี ฝนโปรยมัน ละอองเกล็ดหิมะ ซึ่งก็เพิ่งครั้งแรกเลย
หนาวหนาวใช้ได้เลย
ในวัน Happy New Year ปีใหม่ด้วยกันมาเจอหิมะ ของเมืองเมืองนี้ครับ
กินเก่งนะเราวันนี้
แล้วก็อ้าวพอดีถ้าไม่กินก็กลัวมันจะนั่น
เดี๋ยวค่อยกินกับรถก็ได้เก็บไว้
อะไร มันจะไม่กรอบ
นี่นะคะเราคอกอันนี้คือเดินมาเข้าห้องน้ำไกลมาก
เห็นต้นทับทิมป่ะ
ดูแม่น้ำ
พบทับทิมนะ
แม่น้ำเขาสะอาดมากเลยอะ แถวนี้ก็จะเป็นแถวแบบพวกที่พักพวกอะไรอย่างเงี้ยจองไม่ทันเต็ม
เท่าๆเลย
ชอบไหมเมืองนี้
นี่ไง ชอบ
ชอบไหม
ทริปนี้ก็โอเค
ชอบใช่ไหม
ทริปนี้ก็ฉีกไปแนวหนึ่งจากเที่ยวที่แล้ว ไปฟูจิฟูจิยาม่าฟูจิอะไรฟูจิยากิไอฟูจิยาม่า ซัง เขาฟูจิ
ฟูกิยาม่ามีด้วยเหรอวะ
ฟูจิซัง ซึ่งก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่มานี่ก็
บ้านเล็กๆเนาะมาไกลประมาณ100 กว่าโล
เป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่ก็ธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็ เหมาะกับการมาเดินพักผ่อน
หนาวตอนแรกคิดว่าไม่หนาวขนาดนี้หนาวหนาวมาก ข้างหน้า นี่ไม่ได้ตื่นเต้นกับควันข้างหน้าเลยใช่ไหมตื่นเต้นกับของกินมากกว่าอุ้ยข้างในอุ่นมากเลยอ่ะ
ไม่คนในอะไร
ที่จริงคือตรงนี้ต้องเป็นบ่อสีฟ้านะที่เราเห็นหมดแต่ว่าวันนี้ควันเยอะมากเลยอ่ะดูดิ
สีเขียว
ไม่มันเป็นที่จริงมันต้องเป็นสีฟ้า
สีเขียวฟ้า สีเขียว
สีฟ้าเนาะ
ไม่เห็นหรอ
ฟ้าที่บ่ออะไรอ่ะ
หน้าบ่อน้ำพุ น้ำ บ่อน้ำพุร้อนเป็นสีแดงแล้วก็ฝั่งนู้นเป็นสี ฟ้าฟ้าออกเขียวเขียวฟ้า ฝั่งนี้เป็นสีแดงซึ่งพุ่งอย่าง ลอยน้ำแล้วไอ้
เนี่ยมันทำไมมันเดือดขนาดนี้เนี่ย
น้ำพุร้อนขึ้นมาจาก ใต้ดิน
เบีย
เบียร์อะไรอ่ะ
ร์เยบิสึพรีเมียม
พรีเมียมนี่คือเกรดเอ
ตั้งแต่วันนี้กินมาวันนี้วันที่2ที่มาถึงญี่ปุ่น กระป๋องอันนี้เป็นกระป๋องน่าจะกระป๋องที่ 5อันนี้
ราคา
อร่อยสุด
เออหออร่อยจริง
ราคา
เท่าไหร่นั่นมาไอ้ยี่ห้อที่มัน
ถูกกว่าอาซาฮีได
อะไร
นี่ประมาณ200กว่าเยน แต่ไม่ใช่100กว่าแล้วก็ไม่ใช่200ปลายๆนี่200ตรงกลางอร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยเอออร่อยแนะนำแนะนำไหน
คนมากินแนะนำครับแนะนำครับ แนะนำครับลายจะเป็นข้าวหลามตัดนะครับเยบิสึพรีเมียมนะครับแบบนี้นะครับ หอมจริง
ป้าชิมยัง
แอลกอฮอล์ 5.5%
หอมจริงหอมจริงอันนี้หอมจริงกินง่ายด้วย
ขอกินง่าย
กี่แต้มกี่แต้ม
มันคล้ายๆไอ้บัสเนี่ย
เต็มเมื่อไหร่
คล้ายๆไอ้บัสเนี่ย
9.5 เต็ม 10
9.5 เลยเหรอ
9.5 เลยเพราะไอ้ที่ยี่ห้อที่อื่นที่เหลืออยู่ข้างใน
ฉันไม่ได้ให้แต้มเลยนะ
ก่อนนั้นยี่ห้ออะไรพวกนั้นก่อนหน้านั้นเคยกินมาหมดละ
อันนี้ไอ้บัสสองไอ้บัสสอง บัสสอง
อันนี้โอเค
กำลังจะไป
โอเค
โอเคโอเค
ที่ถือว่า
โอเค